ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ให้เสียงพากย์ไทยโดยมนุษย์ การปรากฏตัวของมีได้พลิกผันกระแสสงคราม มี ยังบันกลับมาฮึกเหิมอีกครั้ง กริดค่อนข้างเห็นใจพวกมัน กริดเคยเห็นยังบันมากมาย หนึ่งในนั้นคือการัม ยอมต้องรู้จักแก่นแท้ของอีกฝ่ายเป็นอย่างดี ดูเหมือนพวกมันจะคิดว่ามีมาช่วย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว แต่ละคนคงจะต้องถูกเชือดทิ้งณที่ตรงนี้ พวกมันทำให้อาณาจักรวาลเสื่อมเสียชื่อเสียง ถือเป็นความอัปยศอย่างร้ายแรงสำหรับยังบัน มีคงจะตั้งใจ มีคงได้ตั้งความหวังเอาไว้กับพวกมันสูง หากว่าเป็นการัมแล้วก็ยังบันทั้งสามคงถูกเชือดทิ้งในขณะที่พล่ามอยู่ กฤษได้ส่งข้อความเสียง ในไม่ช้าจะเกิดความวุ่นวายขึ้น ฉวยโอกาสนั้นรีบหนีไป กฤษมาเยือนคายาด้วยจุดประสงค์ที่ว่าตนต้องการทดสอบฝีมือที่มีอยู่ในปัจจุบัน ถึงแม้ว่ารู้ว่าตนจะต้องตาย แต่ว่าก็ยังคงย่างกลายเข้าสู่ดินแดนแห่งนี้เพื่อทำการท้าทายมี ความพ่ายแพ้จึงถือว่าเป็นเรื่องปกติในการดวล แต่คงจะทำใจยอมรับได้ยากถ้าหากว่าพ่ายแพ้ทั้งที่ยังมีคอเกลคอยช่วยอยู่ คอเกลไม่ได้ตอบ ความโกลาหลที่กฤษพูดถึงยังไม่ได้เกิด มีไม่ได้ทำร้ายสามยังบัน ตรงกันข้าม มีปกป้องพวกมัน เทพโอเวอร์เกียร์เอ๋ย อย่างที่เจ้ารู้ พวกเราถูกสร้างขึ้นเพื่อทดแทนเทวทูต แต่ไม่เหมือนกับเทวทูตนะ พวกเราไม่สามารถคืนชีพหลังจากความตาย วิญญาณของเราจะถูกจองจำในขุมนรก และต้องทนทุกข์ตลอดกาล เทพของเราสูญเสียพลังที่จะทำให้นรกสั่นกลัว เหล่าอสูรแห่งนรกไม่เคยยำเกรงเรา ช่วยสงสารและไว้ชีวิตพวกเขาได้ไหม <laughs> ถามไปทำไมเนี่ย หากต้องการช่วยชีวิตพวกเขา แค่นายฆ่าเราก็สิ้นเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอ เทพเอ๋ย หากเจ้าคิดจะปลิดชีพพวกพ้องของข้าโดยไม่เปลี่ยนความตั้งใจแล้วก็ เกรงว่าแม้แต่ข้าก็ไม่อาจจะปกป้องไหว มีมองเห็นทุกสิ่งในตัวกริดอย่างทะลุปรุโปร่งนับตั้งแต่วันแรกที่ได้พบ สายตาของมันเฉียบแหลมไม่ได้เป็นรองเป็นสองรองใคร ปัจจุบันมีเห็นพลังที่เพิ่มขึ้นของกริดความแข็งแกร่งซึ่งเพิ่มพูนจากการสั่งสมประสบการณ์ในนรก กริดเย็นไปถึงสันหลัง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงกล่าวด้วยสีหน้าขึงขังอย่างไม่ได้สั่นคลอน ฉันต้องการกำจัดเมล็ดพันธุ์ของยังบัน นี่ไม่ใช่การบลัฟหรือว่าการยั่วยุ เขาคิดแบบนี้จริงๆ สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งกว่ามนุษย์ แต่ว่ากลับดูแคลนมนุษย์ ในสายตาของกฤษ คนพวกนี้ไม่มีเหตุผลที่จะต้องละเว้นชีวิตเอาไว้ ฉันจะฆ่าพวกมัน และตายตามไป เขาประกาศกล้าวด้วยสายตาที่เย็นชา สามยังบันต่างกลืนน้ำลายเหนียว ส่วนมีทำหน้าเศร้า <laughs> อย่างนั้นเหรอ ใจจริงข้าอยากจะยื่นข้อเสนอดีๆเพื่อแลกกับชีวิตของพวกเขา แต่ว่าข้าก็มีอำนาจไม่มากพอที่จะทำเช่นนั้น ข้าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องสู้อย่างสุดกำลังเพื่อปกป้องพวกเขา แขนขวาของมีพลันพล่ามัวพร้อมๆกับสูญเสียความคมชัด มันเหวี่ยงตวัด อ๋อ มันตวัดเหวี่ยง มันตวัดเหวี่ยงดาบหนักมังกรคราม โลกของเหนือมนุษย์ที่แท้จริง แสดงผลทันที หัตถ์เทวะที่โผล่ออกมานับตั้งแต่มีปรากฏกาย ต่างก็ช่วยกันตั้งโล่เพื่อป้องกันสายฟ้า ค่อนข้างโชคดีที่พวกมันต่างก็ป้องกันเอาไว้ โชคดีที่สายฟ้าบังเอิญพุ่งไปอย่างทิศทางที่หัตถ์เทวะข้างหนึ่งเคลื่อนเอาไว้เคลื่อนไหวอยู่ ต้องขอขอบคุณทิศทางการเคลื่อนไหวที่ผิดธรรมชาติและยากจะคาดเดาของหัตถ์เทวะเหล่านั้น กริดยกดาบขึ้นเพื่อรับการโจมตีจากมีที่กำลังพุ่งเข้ามาใส่ โนเอะ แรนดี้ และโครงกระดูกโอเวอร์เกียร์โผล่ขึ้นจากด้านข้างเหมือนกับล่วงรู้ว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ ตามด้วยการรุมขนาบโจมตีใส่มีจากทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ดาบไร้รูปที่กำลังสัมผัสกับดาบหนักมังกรคลามเริ่มบิดข้อต่อของตัวเอง คมดาบม้วนเป็นเกลียวขึ้นไปด้านบนและรัดพันกับดาบมังกรคลามเหมือนกับเถาวัลย์ ทันใดนั้น สายฝนยุทธภัณฑ์เริ่มพลั่งพลูจากฟากฟ้า คล้ายกับพวกมันกำลังเนื้อเต้นหลังจากที่ไม่ได้ถูกอัญเชิญมาเป็นระยะเวลานาน จำนวนยุทธภัณฑ์สงครามที่ตอบรับการอัญเชิญมีปริมาณมากกว่าปกติ แต่ทว่าทั้งหมดล้วนไร้ค่า การโจมตีของโนเอะ แรนดี้ และโครงกระดูกโอเวอร์เกียร์ สิ่งเหล่านั้นไม่ทรงพลังพอที่จะทะลวงผ่านม่านพลังงานที่อยู่รอบตัวมี ไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหน มันก็ไม่ได้ผล ดาบหนักมังกรคลามสะบัดหลุดจากดาบไร้รูปอย่างง่ายดาย ส่วนอาวุธนับพันที่พลั่งพลูจากท้องฟ้าถูกปิดกั้นโดยม่านธรณีที่มีสร้างขึ้น และบางส่วนก็ถูกคลื่นสายฟ้าพัดกวาดไป ยุทธภัณฑ์เกรดแลและสูงกว่า ส่วนใหญ่จะทะลุผ่านม่านธรณีของมี และบางส่วนสามารถผ่าคลื่นสายฟ้าเข้าไปได้ แต่ทว่าก็ไม่มีชิ้นใดเลยที่สามารถฝากบาดแผลเอาไว้บนร่างมีที่เสริมความแข็งแกร่งด้วยจิตวิญญาณของเสือขาว ยิ่งเห็นเจ้านี่ใช้พลังของเทพทั้งสี่ได้สมบูรณ์แบบ เราก็ยิ่งอดคิดไม่ได้ ว่าทำไมถึงได้มีตัวละครที่ขี้โกงขนาดนี้อยู่ในเกมกันนะ มีครอบครองพลังของเทพผู้พิทักษ์สี่ทิศโดยสมบูรณ์มาตั้งนานมากแล้ว จึงไม่ได้รับผลกระทบหลังจากที่เทพฟินิกซ์แดงและเทพเต่าดำถูกปลดจากผนึก นอกจากนั้นอัตราความก้าวหน้าของ เอ็น พี ซี พิเศษย่อมต้องสูงกว่า ranker หัวแถว มีเป็น เอ็น พี ซี สุดพิเศษที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเป็นเทพ ในเวลาที่กริดพัฒนาตัวเอง มีก็ได้พัฒนาไปไม่ได้ต่างกัน อย่างไรก็ตาม ความเร็วในการเติบโตของกริดนั้นยากที่จะหาใครทัดเทียม มีออกจากโหมดจิตวิญญาณเสือขาวพร้อมๆกับตวัดดาบหนักมังกรคลาม แต่ทันใดนั้นดวงตาของตัวมันต้องเบิกโพลงขึ้น ในมือซ้ายของกริดมีดาบเล่มใหม่ ท่าทางคล้ายกับกำลังจะเหวี่ยงดาบทั้งสองเล่มพร้อมกันอย่างไม่เป็นธรรมชาติ แต่ว่าความจริงแล้วไม่ใช่ กริดลดเอวลง ดาบลอบสังหารทัพสามแสน สุดยอดการโจมตีอันแนบเนียนในยามนี้กำลังสำแดงฤทธิ์เดช ไม่อยากจะเชื่อว่าเราสัมผัสถึงดาบเล่มใหม่ได้ช้าขนาดนี้ เป็นเทคนิคที่น่าสนใจมาก เป็นเสียงของมีที่คิดอยู่ในใจทุกคน มีเกิดความประทับใจจากก้นบึ้งกริดเม้มปากกริดเม้มปากเน้นด้วยความรู้สึกเสียดาย เฮ้ยตื้นเกินไป การถือดาบคู่จะไม่มีทางสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เว้นเสียแต่จะมีทักษะความชำนาญดาบคู่ในระดับสูง อาวุธเล่มหนึ่งจะถูกจำแนกให้เป็นอาวุธรอง สิ่งนั้นส่งผลทำให้พลังโจมตีถูกหารไปเป็นสอง แม้แต่ความแรงของทักษะก็ยังต้องถูกปรับลด มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ดาบลอบสังหารไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่อย่างไรก็ดี กริดมั่นใจว่าหากตนไม่แอบงัดดาบเล่มที่สองออกมาถือ คงจะเป็นการยากที่จะหาโอกาสใช้วิชาดาบลอบสังหารทัพสามแสน ฮึอะกริดฝืนกลืนเสียงครวญคราง เนื่องจากว่าปัจจุบันกำลังถูกดาบหนักมังกรครามทะลวงผ่านเกราะหน้าอก ตามมาด้วยการกรีดลงไปในแนวเฉียงจนกระทั่งถึงต้นขา นอกเหนือจากความเจ็บปวดที่เกิดจากค่าความเสียหายกว่า สองหมื่น หน่วย บาดแผลของกริดยังถูกแช่แข็งพร้อมกับสร้างอาการผิดปกติ การเคลื่อนไหวของตัวเขาเชื่องช้าลง มีชายผู้เคยเอาชนะกริดด้วยพลังของเทพสี่ทิศเพียงแค่อย่างเดียวเมื่อครั้งในอดีต ในคราวนี้มันตัดสินใจเอาจริงโดยการดึงพลังของดาบหนักมังกรครามออกมาใช้ เรามาเก็บเกี่ยวค่าประสบการณ์ แค่มาทดสอบฝีมือตัวเอง มีเอาจริงต่อกริดตั้งแต่วินาทีแรกที่แสดงความเคารพ แต่นั่นทำให้กริดสั่นคลอนอยู่ไม่น้อย สิ่งนั้นเป็นเครื่องยืนยันว่ากริดเติบโตขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับการเผชิญหน้าเมื่อครั้งที่แล้ว อย่างไรก็ตาม กริดยังไม่พอใจ เราเองก็ต้องเอาจริงบ้าง เพื่อให้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากศึกนี้ แม้แต่แขนสักข้างก็ยอมแลกกับมันได้ กริดเก็บดาบไร้รูป หลังจากนั้นก็ชักดาบเล่มใหม่ แสงจันทร์เย็นเยียบสว่างขึ้นจากปลายนิ้ว ดาบจันทาดับได้ปรากฏกาย สยบ นี่ไม่ใช่ทักษะสุดอลังการที่มาพร้อมกับค่าพลังโจมตีอันมหาศาล แต่ในบางครั้งยิ่งเป็นทักษะที่เรียบง่ายเพียงใด ประสิทธิภาพของมันก็จะยิ่งสูงมากเท่านั้น ในวินาทีนั้นเอง ในวินาทีที่ท่ารำดาบซึ่งมีจังหวะการรำที่สั้นที่สุดจากบรรดาวิชาดาบทั้งหมดที่กริดมี เริ่มถูกปลดปล่อยออกมา แถมมันยังเป็นการใช้ร่วมกับดาบที่มีคุณสมบัติตัดได้ทุกเป้าหมายโดยไม่มีเงื่อนไข กริดมั่นใจมากว่านี่คือการโจมตีที่แม้แต่เทพสงครามก็ไม่อาจจะหลบพ้น แล้วจะนับประสาอะไรกับมี เป็นเช่นนั้น สีหน้าของมีเปลี่ยนไปเป็นหนแรก แขนข้างหนึ่งร่วงหล่นลงพื้น มันเป็นแขนของมี แต่ว่าโชคไม่ดีนัก แขนของกริดก็ถูกตัดขาดเช่นกัน ฮะ ท่าสวนกลับเหรอ ในจังหวะแบบนี้เนี่ยนะ สถานการณ์เลวร้ายกว่าที่ตัวเขาคิดเอาไว้ มีตัดสินใจสวนกลับโดยยอมสละแขนซ้าย แทนข้างขวาที่ถือดาบมังกรคราม ส่วนกริดที่ถูกสวนกลับไปต้องเสียแขนข้างที่ถือดาบ นั่นส่งผลทำให้ดาบจันทราดับล่วงหล่นลงพื้น กริดกำลังปราศจากซึ่งอาวุธ แต่ว่านับว่ายังโชคดี ดาบมังกรเพลิงอาสารับ รับบทเด่น มันเคลื่อนไหวด้วยตัวเองและคอยปัดป้องการโจมตีให้กริดร่วมกับหัตถ์เทวะที่ถือโล่อยู่ ดาบมังกรเพลิงอ่านทิศทางการโจมตีและตอบสนองกับทุกๆสิ่งที่เข้ามาหากริด หลังจากนั้นมันอาศัยแรงปะทะเพื่อส่งตัวมันเองเข้ามายังมือซ้ายกริดด้วยความเร็วสูง มีถึงกับต้องออกปากชม น่าสนใจมาก จะสร้างความตื่นเต้นให้ข้าได้เสมอ ทำไมนายถึงไม่คงสภาพแขนขาดเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจในอนาคตบ้างล่ะ กริดเยอะหยันมีที่กำลังใช้พลังฟินิกซ์แดงเพื่อสร้างแขนขึ้นมาใหม่ บนใบหน้าของมียังคงมีรอยแผลที่กริดสร้างเอาไว้เมื่อหลายเดือนที่แล้ว มีสามารถรักษาบาดแผลดังกล่าวได้ไม่ยาก แต่ว่าการที่ยังคงเหลือทิ้งไว้นั่นคงจะเป็นเครื่องเตือนใจของนักรบ คล้ายๆกับอารมณ์ของโซโลนะทุกคน ที่โปรด เข้าใจฉันด้วย มีตอบในขณะที่ปัดป้องดาบคอเกลที่พุ่งมาจากมุมอับ ข้าไม่มีทางบรรลุเป้าหมายสูงสุดของตัวเองได้ ด้วยแขนเพียงข้างเดียว กริดตะโกนไปด้วยสีหน้าที่ตกตะลึง คอเกล ทำไม ทำไมยังไม่หนีไปอีกล่ะ ตัวเขาพยายามอย่างสุดความสามารถและเตรียมใจรอรับความตาย แต่ว่าบ้าบอสิ้นดี คอเกลเลือกสู้แทนที่จะหนี นั่นหมายความว่าพวกเขาสองคนนั้นกำลังจะตายทั้งคู่ ผิดไปจากความตั้งใจเดิมของกริด คอเกลที่ปักหลักอยู่ด้านหน้าเพื่อซื้อเวลาให้กริดได้ฟื้นฟูร่างกาย กล่าวโดยไม่ได้หันกลับมามอง ฉัน ฉันหนีไม่เป็น อันที่จริงเขาเคยหนีมาหลายร้อยรอบแล้วแหละ แต่ว่าตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ปูปูโปโปรอบอาณาจักรคายา เขาหนีมาตลอด ในตอนนี้เขาไม่อยากที่จะหนีต่อหน้ากริด จะให้ทิ้งกริดไว้ข้างหลังและหนีไปคนเดียวเหรอ ยอมตายดีกว่านะ นี่ไม่ใช่มิตรภาพหรือว่าความภักดี แต่ว่ามันเป็นความรัก ไม่ใช่ทุกคน แต่ว่ามันเป็นความทรนงตน คอเกลเกินความคิดส่วนลึกลงไปในจิตใจ สีหน้าเผยความมุ่งมั่นโดยไม่สนว่ากริดจะตะโกนด่าทอยังไงจากทางด้านหลัง มีที่รู้สึกประหลาดใจเปิดปากกล่าวติดตลก ข้าคิดมาสักพักแล้วว่าความสัมพันธ์ของพวกเจ้าสองคนนั้นไม่ธรรมดา เทพเอ๋ย เจ้าคิดจะให้อริยดาบเป็นผู้ส่งสารของตัวเองงั้นเหรอ ไม่เลยสักนิด ถัดมากริดและคอเกลตอบพร้อมๆกัน พวกเราเป็นเป็นเพื่อนกัน เราเป็นคู่แข่ง แต่แต่ผมมองว่ามันเป็นคู่เกย์ทุกคนคำตอบออกมาต่างกัน มียังคงยิ้มพลางเอียงคอ และกริดและคอเกลพูดต่อพร้อมกัน คู่แข่ง เพื่อน อ๋อ <laughs> ข้าเข้าใจแล้ว แล้วมีก็ได้คิดขึ้นมาทุกคน เป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมมากเลย หลังจากที่คุณคิดได้ มีนั้นได้แต่รู้สึกนึกเสียดาย ถ้าการัมลดความโลภลง หรือว่าถ้าแพ็กมาไม่อ่อนโยนจนเกินไป ป่านนี้ทั้งสองคนคงจะต้องกำลังพูดแบบเดียวกันข้างๆตน เพื่อไม่ให้เสียมารยาท ข้าจะส่งพวกเจ้าไปพร้อมกัน มีได้ปลดปล่อยสายฟ้าเป็นการเปิดฉาก พลังงานอันเข้มข้นและสูงส่งกำลังสั่นสะเทือนผืนทะเลทรายที่ถูกฉาบไปด้วยน้ำแข็ง นี่ไม่ใช่ว่านายควรรีบหนีตอนนี้หรือไง คิดว่าคนอย่างฉันจะทิ้งเพื่อนให้เผชิญหน้ากับศัตรูตามลำพังหรือไง ไม่ใช่ พวกเราไม่มีทางชนะมันได้ อย่างน้อยก็ควรต้องมีใครสักคนที่รอดกลับไปสิ นายพูดถูก เราไม่มีทางเอาชนะเจ้าท่านได้จริงๆ คอเกลพยักหน้าและล้วงมือเข้าไปในช่องสัมภาระ สิ่งที่ตัวเขาหยิบออกมานั้นคือหนังสือเก่าๆเล่มหนึ่ง เป็นหนังสือเล่มเล็กที่บรรจุวิชาดาบไร้เทียมทาน ซึ่งอริยดาบคนก่อนเคยศึกษา แต่คนที่จะรอดไม่ใช่ฉัน กฤษ นายต้องรอดกลับไป คอเกลเชื่อว่าตนเคยช่วยเหลือกฤษเอาไว้หลายเรื่อง แต่ว่าในความเป็นจริงสิ่งที่ตัวเขาได้รับจากกฤษก็ไม่น้อยเหมือนกัน อาจจะมากมายยิ่งกว่าการที่ตัวเขามอบให้กับอีกฝ่าย ดาบเสือขาวในมือคือข้อพิสูจน์ ขอแก้ว ถ้าวิชาดาบของฉันไม่คู่ควรกับตำแหน่งอริยดาบ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามันคู่ควรกับสิ่งใดกันแน่ ติ้ง เทพโอเวอร์เกียร์กิจกำลังเขียนมหากาพย์บทที่สิบสอง ครั้งหนึ่ง ฉันเคยคิดจะปล่อยมือจากอริยดาบ จุดเริ่มต้นของมหากาพย์เกิดขึ้นในทะเลทรายใกล้เมืองที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนิรันดร์ แต่ว่าตอนนี้หลังจากพิสูจน์คุณสมบัติของตัวเองจนกระทั่งมั่นใจ ถึงเวลาแล้วที่จะยอมรับคำสอนจากรุ่นก่อนอย่างสมศักดิ์ศรี เขากำลังประจักษ์กับความแน่วแน่ที่ไม่ถูกสั่นคลอน